ชี้แจงให้เห็นชัดทำยังไง ก่อนอื่นนะ ก็จะต้องดูคนที่รับฟังว่าเขามีจริตอย่างไร มีอัธยาศัยอย่างไร ฉะนั้นการที่ดูจริตของคนที่ฟัง และอัธยาศัยของคนที่ฟังนั่นแหละ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้น ชี้แจงให้เห็นชัดได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีอัธยาศัยอย่างหนึ่ง แต่เราไปพูดอีกอย่างหนึ่ง มันก็ไม่ได้ ต้องยกตัวอย่างที่เหมาะสมกับเรื่องนั้นๆด้วย นี่แหละก็คือการชี้แจงให้เห็นชัด บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าพูดเรื่องนิพพานเนี่ย เห็นชัดยังไง บอกว่ามันจะสิ้นความโลภ มันจะสิ้นความโกรธ มันจะสิ้นความหลง ไอเนี้ยคือเขาพอเขาได้ฟังแล้ว อ๋อ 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 มันจะหมดโลภ หมดโกรธ หมดหลง ไอ้ตรงนี้คือนิพพาน